สบายดีพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจืนซาลาช่องหนึ่งเช่นเคยเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็มาพร้อมกับแดดเลยเนาะ <laughs> แต่เป็นมีสามหน่วยเด้อพี่น้องมื้อนี้ก็มันสิฮ้อนแห้งแล้วเนาะมีของแม่ยายจืนแล้วก็ของแม่ยายคันแล้วก็อยู่เทิงผ้าอันหนึงเนาะพี่น้องรวมเข้ากันเป็นสามหน่วยเนาะแดดก็เลยแห้งจ้าเป็นพิเศษเนาะพี่น้อง ที่จริงวันเสาร์น่ะฝนตกเนาะพี่น้องเฮาออกมาน้องไห้ก็เก้าโมงแล้วแหละเพราะว่าถ้าฝนตกเช้าเนาะบ่อยากแข่งฝนออกมาเนาะพี่น้อง มื้อนี้มีเมนูออกมานำเสนออีกแล้วพี่น้อง เมนูที่ห่างหายไปจากช่องเฮาเป็นเวลาหนึ่งปีเนาะพี่น้องคันสิบ่กลัวเนาะก็คือมื้อนี้สิมาต้มซั่วน้องแบะพี่น้องเคยกินอยู่บ่ เคยกินแต่น้องงัวน้องควายบ่พี่น้องมื้อนี้น้องแบะเนาะเพราะว่าแบะซะดอนเพิ่นออกลูกสองตัวก็ได้มาอยู่สองน้องเนาะพี่น้องแต่ว่าน้องแบะเนาะสิน้อยแฮงพี่น้องได้บ่กำปั้นหนึ่ง <laughs> อ่าเพิ่นเจ้าของเพิ่นน่ะบ่กินเนาะพี่น้องเฮาก็เลยเอามากินเสียดายของดีพี่น้อง กว่าสิได้กินมันง่ายๆเนาะตอนแบะเจ้าของออกผัดออกอยู่น้องไห้เจ้าของผัดอยู่เฮือนผัดบ่ได้กินเนาะพี่น้องถ้าซ้อมเอาแต่ดอกแบะเขาเจ้าแล้วเพราะว่าเขาเจ้าบ่กินเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็มีสองเมนูมานำเสนอเนาะน้องแบะแล้วก็มีหอยขี้กระต่ายพี่น้องฝนตกลิ้นเนาะก็เลยได้หอย สองน้องก็สิได้ประมาณนี้เนาะพี่น้อง อันนี้แม่นเฮาล้างแล้วก็ทำความสะอาดออกมาจากบ้านแล้วเนาะอยู่น้องไห้บ่อนตักน้ำมันไกลพี่น้องก็เลยทำความสะอาดมาแต่อยู่บ้านเนาะพี่น้อง แกะออกแต่ถุงก็สามารถต้มซั่วได้เลยเนาะพี่น้อง หอยขี้กระต่ายเฮาบ่ได้ไปเก็บเองเด้อพี่น้อง น่ะบ่าวสิแหลเพิ่นเอามาเนาะ อันนี้เหลือเพิ่นต้มแล้วแหละเพราะว่าเพิ่นต้มกินไปแล้วเทื่อนึงเนาะพี่น้องเฮาก็สิมาต้มเทื่อที่สองบัดนี้ นี่พี่น้อง มีแต่หน่วยงามๆหัวคือสีขาวค่ะ บัดนี้เฮาก็สิมาทำการล้างหอยขี้กระต่ายเนาะพี่น้อง อันนี้แม่นเฮาบ่ได้ต้มเบิดเนาะมันหลายย้านกินบ่เบิด คือสิบ่มีขี้ดอกเนาะเพราะว่าค้างไว้แล้ว ต้มพอดีอิ่มหนึ่งพี่น้องเพราะว่ากินผู้เดียว มื้อนี้ออกมาสวนกับแม่ยายคันสองคนเพราะว่าแม่ยายเกิดก็บ่ได้ออกมาน้าบ่าวก็เขาเมื่อแปลงไถแปลงรถพี่น้อง มื้ออื่นว่าสิไปไถหุดนาเนาะ ส่วนลูกเพิ่นก็ออกมาอยู่แต่ว่าเพิ่นเขาเมื่อแล้วเนาะพี่น้อง ยังแต่สองแม่ลูกบัดนี้ ต้มใส่หม้อกระแทงเลยเนาะ
อืม พอ
ขั้นตอนแรกพี่น้อง ดับข้าวหอยก่อนใส่หัวซิงไข่เนาะ เฮาสิปรุงไว้เลยเนาะพี่น้อง ต้มหอยนี่บ่ต้องอิหยังมากมาย เขาจะใส่แป้งนัวหลายๆ <laughs> มันก็แซ่บพี่น้อง ก็ตามด้วยเกลือ นัวอย่างเดียวบ่ได้พี่น้อง ต้องมีเค็มตัดพร้อม ล้างแล้วมีแต่หน่วยงามๆพี่น้อง หอยขี้กระต่ายหากินยากเนาะ ฝนตกลิ้นดอกเพิ่นจั่งออกเนาะพี่น้อง น้าบ่าวจักเพิ่นไปเก็บอยู่ไสเราก็บ่รู้ <laughs> เจ้าโตบ่อยู่พี่น้องลักต้มหอยเพิ่น ต้มส่ำนี้พอพอดีอิ่มหนึ่งพี่น้องกินคนเดียว ตอนนี้หม้อเราก็พดแล้วเนาะพี่น้อง พดข้างเดียวเคยเห็นบ่พี่น้อง หรือว่าเป็นน้ำฮักเขาข้างเดียวอะ <laughs> หม้อจั่งพดข้างเดียวเนาะพี่น้อง ได้เวลาเอาหอยลงแล้วพี่น้อง มีงามกับปูแถมนำ บ่กินโตแต่กินงามพี่น้อง โตมันก็กินคือกันหั้นแหล้ว แต่ว่าแนวนี้มันบ่มันเนาะ มันอั่น เราบ่ได้ขุดเอานะพี่น้อง กะปูขุดกับกะปูงมเอาในน้ำมันสิต่างกันเนาะ ตัวขุดมันสิมันมันมันสิแซ่บกว่า อันนี้เพิ่นงมในน้ำมาก็เลยเอาแต่งามมันพี่น้อง ครั้งแรกของปีได้ได้กินหอยขี้กระต่ายนะ แต่มื้อวานมื้อซืนน่ะได้กินหอย หอยโข่งเขาจะเอิ้น หอยหน่วยอั่น หอยโข่งอิหยังประมาณนี้แหละ
หอยปัง
เออ <laughs> หอยขี้กระต่ายนี่ครั้งแรกเลย อยู่ไร่อยู่สวนคือเก่าพี่น้อง คนอื่นเพิ่นสิอยู่ไร่อยู่นาก็ตาม เราสิอยู่สวน <laughs> เพราะว่ากะเราทันยาวเด้พี่น้อง เดี๋ยวกะเรายาวเราสิไปอยู่นานำหลังเนาะ ตอนนี้มาอยู่สวนก่อน ฝนตกก็ได้แต่ตกพี่น้อง บ่มีกะดำ น้ำสิหลายส่ำใดก็บ่มีปัญญาดำแล้ว กะบ่ยาวพี่น้องเอ้ย นี่มุมจากเทิงเถียงเราพี่น้อง สวนน้าบ่าวกับสวนลุง บ่แม่นสวนเราดอก <laughs> แป้นมาแล้วเนาะพี่น้อง ยังแต่กกไม้ใหญ่ที่ว่าเป็นประโยชน์เนาะเพิ่นจงไว้ ค่าหันเพิ่นเอาถิ้มเบิดแล้ว นี่ทางเข้าสวนเราพี่น้อง สุกแล้วบัดนี้พี่น้อง งามกับปูเราก็เหลืองเลยเนาะ ถ้าละง่ายหอยเราก็ไข่เรียบร้อยเลยพี่น้อง เดี๋ยวสิท้าวข้าหมอเลยเนาะ ข้าเตานั่นแหละพี่น้อง บ่มีโป่งรุ่นนี้ ป้าสิกินเบิดบ่วะ ไข่พาละง่ายเบิดเลยพี่น้อง มันสิคายอยู่บ่แม่เจ้าวะ
ตัวคายแล้วก็ ตัวคายออกแล้วก็มี ตัวบ่ทันคายออกก็มี
อ้าวเหียซะ
แล้วแต่
นี่เรียบร้อยพี่น้องต้มหอยขี้กระต่ายเฮาเดี๋ยวเมนูต่อไปก็สิเป็นต้มซั่วน้องแบเนาะพี่น้องบัดนี้ ของกินไผผู้นั้นเฮ็ดบัดนี้พี่น้อง <laughs>
ใส่เกลือก่อนพี่น้อง
จืนสิบ่กินต้มน้องแบนำเพิ่นเนาะพี่น้องเพิ่นก็สิบ่กิน
เกลือ
ต้มหอยนำจืนก็เลยเปลี่ยนกันเฮ็ด
กินของไผของมันพี่น้อง
บ่มีพยาธิ
โอ้
โอ้
นี่บ่เอาหลายเด้อ
เบิ่งจากการปรุงแล้วก็น่าสิรู้ว่าของไผสิแซ่บกว่ากันเนาะพี่น้อง
สิ่งไข่ นี่ สมละโมงบ่แม่นสมติ้วพี่น้อง นี่ เรียบร้อย
ตอนนี้เครื่องปรุงทุกอย่างก็ลงไปอยู่ในหม้อเรียบร้อยเนาะพี่น้อง
ยังแต่หัวขาเอาขาก่อนเด้อ
อ่ายังขาดข่า
เอาขาขา
จักหน่อยเป็นคนบ่มีข่าได้ผาวใส่
บ่มีขามีแต่ขุ่นก็พอแล้วเนาะพี่น้อง
คุณค่ามันมาพร้อมกัน <laughs>
บ่มีขากับตามครับมีขุ่นเนาะพี่น้อง นี่ใส่ ใส่ขาหัวอ่อนๆเลยเด้อนี่ นี่
บ่ต้องมีเคียงรองพี่น้อง
ล้างเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอาออกแต่ตู้ก็เลยสีดำหน่อย
ผักติ๋วเริ่มมันตายสีแล้วพี่น้อง
ใส่สีละลายก็ได้ค่ะ
มันอ่อนเนาะ ข้างหม้อไว้แล้วก็มาซอยหอมไว้บัดนี้พี่น้อง เพื่อเป็นการบ่ซักช้าเสียเวลาเนาะ บ่ปะเวลาให้ว่างเปล่าพี่น้อง ผักแพรวต้องมาอันดับหนึ่งอยู่แล้ว เพราะว่าดับคาวแล้วก็หอมคักพี่น้อง ผักแพรวกับข้าวคั่วนี่คือแบบสุดๆเลย
ขาดบ่ได้พี่น้องผักแพรวกับข้าวขัว แม่คั้นมาข้าวขัว เพราะว่าเจียวป่าก็ยังใส่ ใส่ได้เบิด
ขาดเธอขาดใจแล้วแหละพี่น้องเอ้ย มื้อนี้จักเป็นได้ได้แข็งคอบ่อยากกินน่องแบ้พี่น้อง ปกติก็กินได้ละเฮ็ดในเรือนหรือว่าออกมาเฮ็ดอยู่นาแล้วบ่อยากวะ
บ่อยากก็ได้ มันจังอิ่ม
มันแฮ่งน้อยเนาะ
อือฮึน้อย สองหน่องก็สีได้อยู่ดอกถวยอันนี้ทั้งน้ำทั้งตอนพี่น้องเลย หอมก็สิมีเท่านี้แหละ
ตอนทันได้ต้มน้อยส่ำใดบัดต้มแล้วแฮ่งน้อยกว่าหั้นพี่น้อง แฮ่งป้อมแฮ่งหุบเข้าแล้วบัดนี้ หัวหอมแดงเรานี่ก็ขาดบ่ได้เนาะพี่น้อง ทุกอย่างมันต้องมาพร้อมกัน ต้องครบเครื่องเฮ็ดกินเนาะพี่น้อง ขาดแนวใดแนวหนึ่งไปก็บ่แซ่บ
อืมนี่พี่น้องหมอโคตรคักๆนะ
ซอยหอมแล้วก็พอดีหม้อพดเลยพี่น้อง นี่ น้องแบะเรา
สิติดกันเลยได้พี่น้อง
สองน้องน่ะมันต่อกันเลย
นี่ ปกตินะมันสิอยู่ไผอยู่มันเนาะแต่ละแต่ละโตนะอันนี้อยู่น้ำกันเลยนี่ต่อยาวเลย นี่พี่น้อง อืม
ลงเลย
นี่ นี่ เรียบร้อย
ให้น้ำท่วมมันพี่น้อง ว่าแต่เอาลงก็เริ่มปั้นเริ่มหดเข้าแล้วพี่น้อง ว่าแต่ถึกน้ำร้อน เอาลงหม้อเบิดทุกอย่างแล้วเราก็สิปะให้เพิ่นพดแบบนี้เนาะพี่น้อง จนกว่าเพิ่นสิสุกเนาะ สิว่าสุกยากก็บ่ยาก สิว่าง่ายก็บ่ง่ายพี่น้อง พอกระเทิน <laughs> เคิ่งๆกลางๆ พดอย่างดุเดือดเลยพี่น้อง สิบ่มีการคนอีกเนาะ เพราะว่าน้ำมันท่วมตอนอยู่ พี่น้อง ตอนนี้เรากำลังต้มอันน้องแบะอยู่เนาะ แต่ว่ายังบ่ทันสุกเนาะ แต่ว่าจืดสิมากินข้าวก่อนเด้อพี่น้อง เพราะว่าเราต้องกินคนละเทื่อกับแม่ยายคันอยู่แล้ว กินคนละแนวแหละ อีกอย่างเราบ่ได้ถือขากล้องมาเนาะพี่น้อง ต้องได้เปลี่ยนกันจับกล้องอยู่แล้วนะ ก็เลยหิวข้าว <laughs> กินก่อนพี่น้อง หัวหอย อืม นี่พี่น้อง หัวบ่ใหญ่ปานใดเพราะว่าหน่วยมันบ่ใหญ่พี่น้อง จิ้มกับน้ำแจ่ว น้ำแจ่วก็ลืมบักนาวพี่น้อง แต่ว่าก็โอเคอยู่ใส่ผักแพรวแทน
ต้มสุกโพดเนาะขี้มันบ่ออก
ขี้บ่ออก แต่บ่ถิ่มแน่นอน ไว้ทับกินนำหลังพี่น้อง ผักแพรวสิเผ็ดๆหืนๆ บวกกับบักพริก อืม ไข่ ไว้เอาบ่วงทับพี่น้อง ในบรรดาหอยนี่ หอยแบบบ้านๆนาๆเรานี่แม่นหอยขี้กระต่ายสุดๆแล้วพี่น้อง แซ่บ หัวอ่อนๆเหลืองๆ ถ้าเป็นหัวหอยเชอรี่ก็สิแข็งๆเนาะ ป๊าดพี่น้องแต่จีมายังบ่ทันได้มีตัวขี้ออกเลย
มันสุกโพด
ซ้ำสิได้ทับแล้วบัดนี้ กินก่อนได้เปรียบเนาะพี่น้อง ค่ะ หน่วยใหญ่ๆเลยพี่น้อง
บ่ออกดอก
บ่ออกอีหลี
เพราะว่าหัวมันสุกคัก
ของแซ่บขึ้นอยู่กับผู้มักเนาะพี่น้อง อื้อหือ สีเผ็ดๆว่ะ นี่พี่น้องตอนมันน่ะ น้อยเดียว หดเขาเหลือแต่หน่วยมักกะซา ยังเท่านี้แหละพี่น้อง ได้อยู่กำปั้นหนึ่งสองหนองน่ะ
พอดีอิ่มเทื่อหนึ่ง
อือ
ถ้าที่มันเศร้าว่าสินขายก็ได้มันเบิดคุณแหละอืม มันยังแต่หนองบาน
สุกเลยล่ะพี่น้อง
มันแต่สิป่งแล้วบาน ป่ง ชนะมันลวกผักก่อน ป้า
อื้อหือพี่น้อง สดน้ำนัวๆอีกแล้วมื้อนี้ ส่วนตอนเรายังสินำเอาไปซอยอยู่เนาะพี่น้อง อู้มีแต่หน่วยกระสาเนาะแม่
หัวกระซาได้นี่นะมึงเนี่ย บ่ต่างกับงัวกับควายดอกพี่น้องแต่ว่ามันบ่ใหญ่ซื่อ
หากกล้วยก็มีเนาะ
อืม
อื้อหือพี่น้อง คือสินัวเนาะ
กินผู้เดียวนัวคักแล้วมื้อนี้พี่น้อง
มีแต่มักกะซาพี่น้อง ซอยแล้วก็เอาลงมาตูนน้ำร้อนๆนัวๆแล้วบัดนี้ เหียเด้อแห้งหน่อยอยู่ อืมพี่น้อง เห็นว่าน้อยก็น่าสิได้สองขาบอยู่ได้นี่ เพราะว่าสดน้ำมันเอา บ่เน้นตอนเด้อพี่น้องเน้นน้ำ
ตัวนี้ ตัวนี้อันเพียงก็เพิ่นเหาะนะน้องก็ก้อนเสาอัน
มันห่อน่ะบ่
อืมมันห่อ
กระซาอยู่ทางในเนาะ
อืมฐานบ้านน่ะ กระซ้าอันน่ะน้อง น้องเพียงก็น้องใบบัว นี่
อื้อหือพี่น้อง
ตามข้าวขัวลงไปโอ้ย จ้าจ้าจ้า แต่บักพริกสิบ่ใส่เด้อพี่น้อง เจ็บกระเพาะแห้งแหละ
ข้าวคั่วโหยหนาวนี่พี่น้อง
ใส่แต่ข้าวขัวพอ
อู้ใส่หลายแท้
บ่หลายแท้น่ะ
อืมพี่น้อง ซ้ำสินัว
ในเวลาแล้วเด้ออยากแล้วป่ะ อืม แซ่บ มาพี่น้องกินข้าว อืมอืม อืมข้าวเฮียอืมไม่อยาก
นี่พี่น้อง น้ำดำคืออันลูกหัวเฮามื้อนั้นเนาะ <laughs> แนวมันอยู่แล้วพี่น้อง
อืม
เนี่ยถ้าตอนมันไหนเพิ่นเบิ่งนะพี่น้อง
อืม
ผาเพียงมันเพิ่นเอิ้นอัน บางๆ
ผ่าเพียงผ่า ผ่าอันนั้นนั่น
ผาเพียงก็กินไปโลด <laughs> นี่พี่น้อง
ผ่าข้างนอก อืม ไปซ้ำ
หากล้วยเพิ่นละแซ่บ พี่น้องสิว่ามันหยังคือหากล้วย
บ่มีข้าวเด้อพี่น้อง อืม
พี่น้องเต็มปากเต็มคำ
นี่หากล้วย
จ้ะ
น้อยๆ
อันนี้พี่น้องหากล้วยนะ
แซ่บกว่าหมู่แล้วพี่น้อง
เป็น เป็นแบบใส่ไกลๆน้อยๆเด้พี่น้อง
อืม
ยำก๊อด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 ได้นี่นะ
มันสิน้อยมันบ่แม่นงัวเนาะถ้าเป็นงัวเป็นควายแล้ว อือฮึ
น้องเพียงกับบ่เท่าน้องควายเนาะ หลายๆนะ น้องควายเออน้องงัวยังซ้ำครึ่งหนึ่งของน้องควายพี่น้อง
อืม อืม
มีแต่ของหากินยากๆ
อืม มันก็ซาหลายกว่างัวนะ แต่มันหน่อยหน่อย อืม ค่ะ
แดดออกแล้วพี่น้องเนี่ย เฮ็ดปางสร้างอยู่บัดนี้นั่นแดดแท้ๆ ปอกแปกปอกแปกนี่มันเฮาจูดเปลือกหอยเด้อพี่น้องย้านเหยียบ บรรยากาศบ่เป็นตาอยู่แล้วพี่น้อง <laughs> แดดวันนี้นะ อิ่มแล้วก็ไปหาเคียนงัวได้บัดนี้พี่น้องไปหาเอางัวลงกินน้ำก่อนเนาะเพราะว่าตอนนี้ก็เที่ยงแล้วเนาะพี่น้อง อ่างัวเฮาก็ผูกแต่แม่ใหญ่ของแม่ใหญ่เกิดตัวเดียวเนาะพี่น้องค่าหันก็ปล่อยเบิดเลยเนาะเพราะว่าถ้าแม่ใหญ่บ่ไปตัวอื่นมันก็บ่ไปเนาะพี่น้องก็เลยต้องผูกแม่ใหญ่มันไว้เนาะ แต่ตอนนี้เฮาก็อิ่มแล้วพี่น้องอิ่มคักอิ่มแน่ กินอิ่มนะที่สิได้พักผ่อนบ่ได้พักผ่อนนะพี่น้องหานำงัวนำแบะแล้วบัดนี้ แบะเราก็ปล่อยไปเบิดเลยเนาะพี่น้องแต่ก็ต้องได้ซ้อมได้แนมมันเป็นระยะห่างๆเนาะพี่น้องย้านมันหนีไปทางอื่นเนาะเพราะว่าแบะก็มีแต่ตัวใหญ่ๆแล้วเนาะพี่น้องเดี๋ยวเพิ่นสิไปทางอื่นเพราะว่า อ่าเทิงสวนยางนี่มีหมาเนาะพี่น้องเคยขบแบะ ตายหลายโตแล้วเนาะก็เลยต้องได้จอบได้แนมเบิ่งเนาะพี่น้องถึงว่าสิปล่อยก็ตามเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็คือเก่าเนาะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้จึงกับแม่ยายคันในคลิปต่อๆไปเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้เลยเนาะพี่น้องบ๊ายบาย